สังคมปัจจุบันเปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่ใจมนุษย์จะตามทัน ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม และจังหวะชีวิต หมุนไปอย่างไม่รอใคร ความเร็วนี้มิได้เพียงเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต แต่ค่อยๆ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนความคาดหวัง และเปลี่ยนความหมายของคำว่า ความสุขโดยไม่รู้ตัว หลายคนใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว ว่างเปล่า และสับสนว่าควรยืนอยู่ตรงไหนในสังคมนี้ ในอดีต การอยู่ร่วมกันอาจอาศัยความอดทน การรอคอย และการเข้าใจกันเป็นหลัก แต่ในปัจจุบัน สังคมกลับผลักดันให้ทุกอย่างต้องเร็ว ต้องได้ทันที ต้องแสดงออก ต้องมีตัวตน ต้องได้รับการยอมรับ การเปรียบเทียบจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องตั้งใจ ใจจึงถูกกระตุ้นตลอดเวลา ทั้งจากภาพ คำพูด ข่าวสาร และความคิดเห็นของผู้อื่น เมื่อใจถูกกระตุ้นบ่อย ความสงบย่อมหายไป ความฟุ้งซ่านกลายเป็นสภาพปกติ ความไม่พอใจกลายเป็นเรื่องธรรมดา และความทุกข์ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องหลีกหนี ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเข้าใจ หลักธรรมะจึงไม่ได้มีหน้าที่พาเราออกจากสังคม แต่มีหน้าที่ช่วยให้เราอยู่กับสังคม โดยไม่ถูกสังคมกลืนกินใจไปทั้งหมด การอยู่กับสังคมในหลักธรรมะ เริ่มจากการรู้เท่าทันใจตนเองก่อน ไม่ใช่รู้เท่าทันคนอื่น ไม่ใช่เข้าใจโลกทั้งหมด แต่เข้าใจว่าใจเรากำลังถูกดึงไปทางไหน กำลังถูกครอบงำด้วยอะไร และกำลังทุกข์เพราะอะไร หากไม่รู้จักใจตนเอง ต่อให้เปลี่ยนสังคมกี่ครั้ง เปลี่ยนกลุ่มคนกี่กลุ่ม ใจก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิม สังคมปัจจุบันเต็มไปด้วยเสียง เสียงของความเห็น เสียงของความคาดหวัง เสียงของการแข่งขัน เสียงของการตัดสิน หากใจไม่มีหลัก เสียงเหล่านี้จะกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางชีวิตโดยไม่รู้ตัว หลักธรรมะจึงเปรียบเสมือนเสาหลักที่ปักไว้กลางใจ ทำให้เรายืนอยู่ได้ แม้โลกจะสั่นคลอน การมีสติในชีวิตประจำวัน คือจุดเริ่มต้นของการอยู่กับสังคมอย่างไม่หลง การรู้ว่ากำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกอย่างไร และกำลังตอบสนองจากอารมณ์หรือจากปัญญา เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ในสังคมที่ทุกอย่างเร่งเร้า การหยุดดูใจตัวเองเพียงชั่วขณะ กลับกลายเป็นการกระทำที่กล้าหาญ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีผู้คน แต่สอนให้เราไม่หลงผู้คน ไม่หลงคำพูด ไม่หลงการยอมรับ และไม่หลงการปฏิเสธ เพราะทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยง การอยู่กับสังคมจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนพอใจ แต่คือการทำให้ใจเราไม่หลงผิดไปตามกระแส เมื่อเริ่มเห็นว่าสังคมเปลี่ยน แต่กฎของใจยังเหมือนเดิม ความโลภ ความโกรธ ความหลง ยังคงทำงานในรูปแบบเดิม เพียงแค่เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนเครื่องมือ ใจจึงต้องเรียนรู้ใหม่ว่าจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้อย่างไร โดยไม่ถูกมันครอบงำ นี่คือจุดเริ่มต้นของการอยู่กับสังคมในหลักธรรมะ ไม่ใช่การแก้โลก แต่คือการตั้งหลักใจท่ามกลางโลกที่ไม่เคยหยุดเปลี่ยน
สังคมปัจจุบันเต็มไปด้วยความคิดเห็นที่หลากหลาย และหลากหลายจนบางครั้งกลายเป็นความขัดแย้ง ความเห็นที่ต่างกันไม่ใช่ปัญหา แต่การยึดถือความคิดเห็นของตนเองว่าถูก จนไม่เปิดพื้นที่ให้ผู้อื่น คือจุดเริ่มต้นของความแตกแยก หลักธรรมะมองเห็นรากของปัญหานี้อย่างชัดเจน ว่ามาจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เมื่อความคิดเห็นถูกผูกติดกับตัวตน ความเห็นจึงไม่ใช่แค่ความคิด แต่กลายเป็นศักดิ์ศรี เป็นคุณค่า และเป็นเครื่องพิสูจน์การมีอยู่ของตนเอง ใครเห็นต่างจึงถูกมองว่าเป็นศัตรู ใจจึงร้อน และสังคมจึงตึงเครียดโดยไม่จำเป็น การอยู่กับสังคมที่เต็มไปด้วยความเห็นแตกต่าง จำเป็นต้องอาศัยปัญญา ไม่ใช่อารมณ์ ปัญญาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการรู้มาก แต่หมายถึงการรู้ทันว่า ความคิดทั้งหลายเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีความคิดใดเป็นตัวเราอย่างแท้จริง เมื่อเห็นว่าความคิดเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งในใจ ใจจะเริ่มคลายจากการยึดถือ ไม่จำเป็นต้องชนะ ไม่จำเป็นต้องถูก และไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเห็นด้วย หลักธรรมะสอนให้เราฟังอย่างมีสติ ไม่ใช่ฟังเพื่อโต้ ไม่ใช่ฟังเพื่อเอาชนะ แต่ฟังเพื่อเข้าใจ การฟังด้วยใจที่ไม่ปิด คือการฝึกเมตตาในรูปแบบหนึ่ง แม้ไม่เห็นด้วยก็ไม่จำเป็นต้องเกลียด แม้ไม่เข้าใจก็ไม่จำเป็นต้องดูถูก เพราะทุกคนล้วนมีเงื่อนไขชีวิตและประสบการณ์ที่ต่างกัน ความเห็นจึงต่างกันเป็นธรรมดา ในสังคมปัจจุบัน การแสดงความเห็นทำได้ง่าย แต่การรักษาใจให้ไม่แข็งกระด้างกลับทำได้ยาก หลักธรรมะจึงเน้นย้ำเรื่องการสำรวมใจ สำรวมวาจา และสำรวมความคิด ไม่ใช่เพื่อกดข่มตนเอง แต่เพื่อไม่สร้างทุกข์เพิ่มให้ตนเองและผู้อื่น เมื่อใจไม่ถูกครอบงำด้วยความต้องการเอาชนะ สังคมก็จะไม่กลายเป็นสนามรบ แต่กลายเป็นพื้นที่เรียนรู้ แม้จะยังมีความเห็นต่าง แต่ใจไม่แตกแยก และความสัมพันธ์ไม่พังทลาย
การแข่งขันเป็นหัวใจของสังคมปัจจุบัน แข่งกันเรียน แข่งกันทำงาน แข่งกันประสบความสำเร็จ แข่งกันมีคุณค่า การแข่งขันในตัวมันเองไม่ใช่สิ่งผิด แต่เมื่อการแข่งขันกลายเป็นการเปรียบเทียบอย่างไม่รู้จบ ใจจะเริ่มรู้สึกด้อยค่า อิจฉา หรือกดดันตนเองอย่างหนัก หลักธรรมะสอนให้เห็นว่า การเปรียบเทียบเป็นต้นตอของความทุกข์ เพราะใจถูกดึงออกจากปัจจุบัน ไปผูกกับภาพของผู้อื่น เมื่อใจไม่อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ความสุขย่อมหายไป เหลือเพียงความกังวล และความกลัวว่าจะไม่ดีพอ
การอยู่กับสังคมที่แข่งขันสูงจำเป็นต้องมีหลักยึดในใจ หลักนั้นคือการรู้จักประมาณตน รู้ว่าตนเองทำดีที่สุดในเงื่อนไขที่มีหรือยัง ไม่ใช่วัดจากผลลัพธ์ของคนอื่น แต่ดูจากความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ธรรมะไม่ได้ปฏิเสธความสำเร็จ แต่เตือนให้ระวังการยึดติดกับความสำเร็จ เพราะเมื่อใจยึด ความกลัวจะตามมา กลัวเสีย กลัวตก กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ ใจจึงไม่เคยสงบแม้จะประสบความสำเร็จ การทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น คือการอยู่กับการแข่งขันอย่างมีธรรม ใจจะไม่แข็ง ไม่เย็นชา และไม่หลงลืมความเมตตา ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมปัจจุบันขาดแคลนอย่างยิ่ง
สังคมปัจจุบันเปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่ใจมนุษย์จะตามทัน ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม และจังหวะชีวิต หมุนไปอย่างไม่รอใคร ความเร็วนี้มิได้เพียงเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต แต่ค่อยๆ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนความคาดหวัง และเปลี่ยนความหมายของคำว่า ความสุขโดยไม่รู้ตัว หลายคนใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว ว่างเปล่า และสับสนว่าควรยืนอยู่ตรงไหนในสังคมนี้ ในอดีต การอยู่ร่วมกันอาจอาศัยความอดทน การรอคอย และการเข้าใจกันเป็นหลัก แต่ในปัจจุบัน สังคมกลับผลักดันให้ทุกอย่างต้องเร็ว ต้องได้ทันที ต้องแสดงออก ต้องมีตัวตน ต้องได้รับการยอมรับ การเปรียบเทียบจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องตั้งใจ ใจจึงถูกกระตุ้นตลอดเวลา ทั้งจากภาพ คำพูด ข่าวสาร และความคิดเห็นของผู้อื่น เมื่อใจถูกกระตุ้นบ่อย ความสงบย่อมหายไป ความฟุ้งซ่านกลายเป็นสภาพปกติ ความไม่พอใจกลายเป็นเรื่องธรรมดา และความทุกข์ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องหลีกหนี ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเข้าใจ หลักธรรมะจึงไม่ได้มีหน้าที่พาเราออกจากสังคม แต่มีหน้าที่ช่วยให้เราอยู่กับสังคม โดยไม่ถูกสังคมกลืนกินใจไปทั้งหมด การอยู่กับสังคมในหลักธรรมะ เริ่มจากการรู้เท่าทันใจตนเองก่อน ไม่ใช่รู้เท่าทันคนอื่น ไม่ใช่เข้าใจโลกทั้งหมด แต่เข้าใจว่าใจเรากำลังถูกดึงไปทางไหน กำลังถูกครอบงำด้วยอะไร และกำลังทุกข์เพราะอะไร หากไม่รู้จักใจตนเอง ต่อให้เปลี่ยนสังคมกี่ครั้ง เปลี่ยนกลุ่มคนกี่กลุ่ม ใจก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิม สังคมปัจจุบันเต็มไปด้วยเสียง เสียงของความเห็น เสียงของความคาดหวัง เสียงของการแข่งขัน เสียงของการตัดสิน หากใจไม่มีหลัก เสียงเหล่านี้จะกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางชีวิตโดยไม่รู้ตัว หลักธรรมะจึงเปรียบเสมือนเสาหลักที่ปักไว้กลางใจ ทำให้เรายืนอยู่ได้ แม้โลกจะสั่นคลอน การมีสติในชีวิตประจำวัน คือจุดเริ่มต้นของการอยู่กับสังคมอย่างไม่หลง การรู้ว่ากำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกอย่างไร และกำลังตอบสนองจากอารมณ์หรือจากปัญญา เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ในสังคมที่ทุกอย่างเร่งเร้า การหยุดดูใจตัวเองเพียงชั่วขณะ กลับกลายเป็นการกระทำที่กล้าหาญ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีผู้คน แต่สอนให้เราไม่หลงผู้คน ไม่หลงคำพูด ไม่หลงการยอมรับ และไม่หลงการปฏิเสธ เพราะทั้งหมดนั้นล้วนไม่เที่ยง การอยู่กับสังคมจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนพอใจ แต่คือการทำให้ใจเราไม่หลงผิดไปตามกระแส เมื่อเริ่มเห็นว่าสังคมเปลี่ยน แต่กฎของใจยังเหมือนเดิม ความโลภ ความโกรธ ความหลง ยังคงทำงานในรูปแบบเดิม เพียงแค่เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนเครื่องมือ ใจจึงต้องเรียนรู้ใหม่ ว่าจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้อย่างไร โดยไม่ถูกมันครอบงำ นี่คือจุดเริ่มต้นของการอยู่กับสังคมในหลักธรรมะ ไม่ใช่การแก้โลก แต่คือการตั้งหลักใจท่ามกลางโลกที่ไม่เคยหยุดเปลี่ยน